ก็ต้องยอมให้ new gen
น้องเมเปิล
บอก
เมเปิล
มามีอะไรหรอ
ต่อเถอะ ตะแคงหน่อยยืน45หน่อยพอเดี๋ยวพี่ตกกล้อง
แป้งจี
พี่อยากเกิดบ้าง
ชื่อแป้งจี
เดี๋ยวพี่ไม่ได้เกิด พี่กลัว
เลย ไปแล้วนะ
มาค่ะ
มาค่ะถึง เปิดถึงวันแล้วค่ะ
โอ้ finally ค่ะ
ถึงเวลาแล้วค่ะ
finally
ใช่ถึงวันนี้แล้ว
และแล้ววันนี้ก็มา
ครับ
และแล้ววันนี้
ถึง
วันนี้ที่รอคอยค่ะ
ก็มาถึงค่ะทุกคน
วันที่ใหม่กับพี่เต๋อ work โปรเจกต์นี้กันมา2ปี ค่ะใหม่ทำโปรเจกต์นี้มา2ปีค่ะแล้ววันนี้ก็มาถึงเป็น
ครับ
first premiere
ฮะ
press ก็คือให้ผู้โชคดีแล้วก็ทุกคนที่ซื้อบัตรนะคะได้มานั่งดู
ครับ ใช่ครับ
พร้อมๆกันกับ first episode ค่ะซึ่ง
ครับ
เป็นไงบ้าง
วันนี้วันที่27แล้วก็วันที่แอร์จริงๆคือ1 พฤศจิกาค่ะ
วันที่หนึ่งครับ
ตื่นเต้นกันไหมทุกคน
มาก
ได้อ่ะได้ถามผู้จัดคู่ก่อนที่ปลุกปั้น
อืม
โปรเจกต์นี้ขึ้นมา
เป็น feel เหมือนอยากเรียกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูอ่ะเป็น feel เหมือนแบบมาดูกันได้แล้วนะมาดูเถอะอยากให้ทุกคนได้ดูเป็นผลงานที่เหมือนใหม่กับพี่เต๋อ
อืม ครับ ครับ
ที่เติบโตอยู่ท่ามกลางสายตาทุกคนแล้วก็ได้แบบผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรากันมาเยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นโปรเจกต์นี้ว่าเป็นยังไง
อ่ะพี่เต๋อล่ะคะ
ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมไปขอความช่วยเหลือจากหลายคนมากแล้วก็เหมือนเราเริ่มต้นกันมาสองคนนะครับจากผมกับน้องใหม่เริ่มต้นตั้งแต่สร้างบริษัทแล้วก็สร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็วันนี้มันเป็นวันที่แบบเหมือนครั้งแรกเหมือนประมาณว่าแบบคล้ายๆว่ามีลูกแล้วอุ้มลูกมาให้คนดูอะ มันก็แบบมีความ
เหมือนเราออกมาจากห้องคลอดอ่ะแล้วเป็น feel แบบพี่คะนี่ลูกหนูเอง
ใช่ แล้วก็ตื่นเต้น นี่น้อง ClaireBell อย่างเงี้ย
ใช่นี่คือพี่ ClaireBell นะคะ
ใช่ครับมันก็ตื่นเต้นแต่ผมเชื่อว่าClaireBell จะทำให้ทุกๆคนแบบเหมือนแบบดีใจแล้วก็มีความสุขครับครับ
ถึงเวลาลูกๆบ้างอ่ะแม่คุณแม่ใหม่แนะนำลูกๆสิ
อืม
น้องคนนี้นะคะ2 ขวบครึ่งนะคะคนนี้ชื่อน้องเมเบิลนะคะแล้วก็คนนี้ชื่อน้องแป้งจีนะคะก็นักวิทยาศาสตร์กับนักบอลมาเจอกันนะคะ
ครับ <laughs> ครับ
confirm เลยค่ะ
ไม่รู้จะเป็นยังไงมาสายนักแสดงดูก็ต้องมาฝึกการแสดงใหม่หมดเลยค่ะแต่ว่า
ใช่ ฮะ
inner เขามีของ
อืม
ก็เลย push ไปทางสายแบบศิลปะได้ค่ะ
อ่ะเมเปิลกับแป้งจีบ้าง
อะไรลูก
วันนี้มาถึงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ก่อนอื่นก็คือแบบขอบคุณค่ะที่หนูได้มีนามสกุลเป็นแบบเมเมิลไมมีดี
โอ้ยว่าตอบดีจัง
อุ้ย วันแรก
ตายแล้ว
เออวันแรกที่หนูตอบเลยเออขอบคุณขอบคุณพี่ค่ะที่ให้
อุ้ย
โอกาส ใช่หนูแบบหนูดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณที่หนูมี partner แบบน้องน่ารักมาก
อ่า
มันยากไหมลูกเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
ไม่
ๆมัน
ภูมิใจไหมลูก
ภูมิใจมากๆค่ะ เรียกว่าสมกับ ถึงมาตกเหมือนแบบว่า สุดยอดมากๆเลยที่มาถึงณตอนตรงนี้
สมการรอคอย
ใช่สมการรอคอยค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองและทุกคนมากๆ
อืม
แสดงว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยมากใช่ไหมลูก
เอ๊ะ
เฮ้ย
คำถามนี้ดูไม่
ไม่ถึง
ไม่ ไม่
หมายถึง
หมายถึงว่าการถ่ายทำงาน
การบ้านมันหนัก
มันอึดอัดมาก
บทบาทเป็นอุปสรรค
โอ้หนูรู้สึกมีความสุขมากๆแล้วหนูแบบดีใจมากๆที่ตัวเองได้มาอยู่ณตอนนี้ตรงนี้ค่ะ
เออ เออ
ใช่
ของหนูแล้วลูก
ค่ะหนูก็
แป้ง
จี
อย่างแรกเลยหนูต้องขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้โอกาสนี้กับหนู เพราะว่าหนูไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อนเลยค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลย แล้วก็ได้แสดงเป็นตัวหลักเลย ก็ต้องขอบคุณโอกาสจากพี่ๆค่ะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณพี่เมเบิลแล้วก็พี่ๆจากทุกฝ่ายค่ะ ที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้ค่ะใช่หนูดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่วันนี้ผลงานชิ้นนี้ก็จะได้ออกไปให้แบบทุกคนได้ดูใช่
ทุกคนได้เห็น
วันนี้แม่มาดูไหมแม่
วันนี้มาดูค่ะแม่มาดูด้วย
เออ
แม่มาจากภูเก็ตเนาะแม่บินมาเลยภูเก็ตทุกคนนะเด็กในค่าย
ใช่ค่ะบินมาเลยค่ะ
ครับเอาลูกชิ้นมาฝากปะ
แม่บินมาต่างจังหวัดหมดเลยนี่โคราช
แม่ลูกชิ้นภูเก็ต
ไม่ใช่ภูเก็ตพี่เตยอยากกิน
แต่กินลูกชิ้นภูเก็ต
อ่ะอย่างสองคนรู้สึกว่าอะไรที่มันยากที่สุดที่เราสามารถผ่านมันมาได้นะวันนี้แล้ว
ไม่ใช่
ตอนหนู
เอาน้องก่อนลูก
ถามน้อง
เอาลูกก่อนเป็นไงบ้าง
อ๋อ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าที่ผ่าน
อ๋อ อ๋อนึกว่า
ลูกจะตอบว่าใหม่
มาได้อ่ะก็คือหนู
เอาเหรอ อ๋อคือใหม่เองอ๋อคือใหม่เอง
กับสิ่งไหนที่ยากที่สุดที่รู้สึกว่าเราสามารถทำมันผ่านมาได้
เรียกการ acting แล้วกันค่ะเหมือนแบบว่าหนูได้รับทักษะเพิ่มทุกๆครั้งในแบบเวลาที่พี่ๆเขาสอนค่ะ
อะยังไงบ้าง
ได้ความรู้เพิ่มตลอดเวลาทุกๆทุกๆคิว
อืม
ทุกๆแบบการฝึกฝนขอบคุณพี่
ของหนูก็ จริงๆการแสดงมันท้าทายมากๆค่ะเป็นเรื่องแรกของพวกหนูทั้งสองคนแล้วก็เป็นถือว่าเป็น เรื่องที่ค่อนข้างยากอยู่ค่ะในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าพี่ใหม่พี่เต๋อก็ไม่เคยแบบปล่อยเราเลยค่ะแบบว่าในการหมายถึงว่า
อืม มันดีใช่ไหม
ในการถ่ายค่ะ
เออ
ในการถ่ายคือพี่ๆก็จะมาอยู่หน้าเซตมาคอยช่วยไกด์ช่วยแนะนำพวกหนูตลอดก็คือ เวลาหนูไม่มั่นใจหรือว่ากลัวพี่ๆก็จะแบบเอ้ยมีพี่อยู่ตรงนี้นะก็ต้องขอบคุณพี่ๆมาก
อุ่นใจ
อย่างเต๋อกับใหม่แบ่งหน้าที่กันยังไงในกองที่ต้องทำ
อ๋อชัดเจนเลยครับคือผมจะไปดูแลเรื่อง part production ครับเรื่องเขียนบทอะไรเรื่องแบบการถ่ายทำอะไรส่วนคนนี้เขาจะเป็น part ของ artist management ครับจะดูแลเขาจะใกล้ชิดเด็กๆมากก็จะแบบเหมือนต้องแบบเหมือนปรับ
อ่า
look ต้องแบบเหมือนสอนการแสดงพาไปออกงานเลือกเสื้อผ้าแม้กระทั่งแบบตื่นกี่โมงก็ต้องบอกว่าควรจะตื่นเช้าอะไรเงี้ยนอนอย่านอนดึกอะไรเงี้ยครับเขาดูแลคือน้องใหม่ดูแลแบบ เหมือนเป็นแม่เป็นพี่สาวเลย
จริง ยังใหม่แบ่งเวลา
เหมือนครอบครัว
เหมือนพ่อเหมือนแม่
แบ่งยังไงเพราะว่างานเรางานส่วนตัวเราก็มีงานส่วนรวมเราก็ต้องทำ
งานตัวเองก็เยอะอะ
ค่ะก็อย่างใหม่เองอะค่ะพอจบงานส่วนรวม ก็คือใหม่อย่างใหม่เองก็หลังจากจบไม่อยู่อะค่ะมันจะมีแกลบว่างสักพักหนึ่งที่ใหญ่ๆอันเนี้ยค่ะอันนี้ใหม่ก็คุยในขณะเดียวกันใหม่ multitask มากใหม่ทำได้หลายอย่างพร้อมกันคือใหม่ก็จะคุยกับทางช่องวันเรื่องโปรเจกต์ต่อไปแหละใช่ไหมแล้วก็ใหม่ก็รู้แล้วว่าใหม่มีวรนาถต้นปีซึ่งปีนี้ใหม่ก็จะพอจบไม่อยู่ใหม่จะมี
อืม
gap หนึ่งว่างๆเนี่ยใหม่ก็ลุยงานเบื้องหลัง ลุยเบื้องหลังดูแลเด็กทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยถึงบอกว่าเนี่ย ClaireBell เสร็จแล้วขอให้ประสบความสำเร็จหลังจากนี้แม่จะไปเป็นวรนาถแล้วนะ แม่ก็จะไปคายตะขาบต่อดังนั้นก็ใจะไปเป็นคุณยายแล้ว
ยาก
ก็จะไปโฟกัสในเรื่องของ แต่ในขณะเดียวกันล่ะค่ะ ต่อให้ถ่ายคุณยายวรนาถก็คงจะต้องมี
เด็ก
ลูกๆไงก็ต้องดูเผื่อว่าเขามีแฟนมีตมีอะไรอย่างเงี้ยใหม่เองก็ต้องเป็นคนดูแลไปด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
ได้ดั่งใจเราไหมสองคนเนี้ยผลผลิตของเราได้ดั่งใจเรา
เกินคาด
อ๋อ
ภูมิใจมากๆสิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกดีใจคือ
ลุ้น
เขาเป็นเด็กดี สองคนนี้เขาเป็นเด็กดีแล้วก็แบบว่าไม่
อ๋อค่ะ
ใช่รู้สึกดีภูมิใจนะ ค่ะ
<laughs>
กับพี่ๆเขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้าง
พี่ๆเขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้างเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ไม่ได้เรียกว่าเข้มงวดเรียกว่าแบบว่าเขาเรียกไกด์ในทางให้เราไปในทางที่ดีค่ะแล้ว
อืม
แต่
ก็บอกว่าอะไรไม่ดีไม่ดีบ้าง
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติ เด็กๆเราแอบดื้อแอบซนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะคะ เพราะว่าเรา
เพราะถือว่าเราสอนดีแล้ว
เราสอนดีแล้ว
สอนแหละ
ครับ
แต่ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกคนต้องใจเย็นเพราะเด็กก็คือเด็กก็ต้องให้เขาเติบโตไปในทางที่เขา มั่นใจเราจะไปแบบบังคับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็ค่อยๆทนุถนอมกันไปค่ะ
อืม
อย่างใหม่ฮิวใจน้องยังไงถ้าน้องเล่นไม่ได้หรือว่า มันยากมากเราเป็นทั้งพี่เป็นทั้งผู้จัดด้วยมันต้องยังไง
ใช่สำหรับใหม่อ่ะใหม่ part ผู้จัดอะใหม่ค่อนข้างจะแบบ ไม่เอามาไว้ในตัวเองเลยอะค่ะใหม่จะเน้นเป็น part ที่แบบ เขาเป็นน้องเป็นคนในครอบครัวเราเวลาแต่เวลา acting อะไรอย่างเงี้ยง่ายเพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าจุดไหนไปแค่โดน จิ้มแบบโดนจุดนี้นิดเดียวปุ๊บเขามาเลยอารมณ์มาเลยเรารู้หมดเพราะหนูรู้ทุกอย่าง ของเด็กทุกคนหมายถึงว่ารู้พื้นเพว่าแต่ละคนอย่างคนเนี้ย sensitive เรื่องอะไร ถ้าเขียนบทเขียนเรื่องเขียน touch ตรงนี้นะเขาจะมาเร็วมากอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเขาจะรักครอบครัวรักคุณยายเพิ่งเสียคุณยายไปเขาก็จะอย่างวันนี้ก็ใช่ก็จะคิดถึงคุณยาย ใช่ น้องแป้งเขาก็จะแบบ วันนี้ร้องไห้ง่ายอ่ะไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแล้วก็แสดงเก่ง
แป้งแป้ง แป้ง sensitive
ใช่คนนี้เขามีของเขาอยากเป็น acting coach
ใช่
เขาอยากเป็น acting coach แล้วก็ค่อยๆไต่ไปนะลูกเป็นนักแสดง
ค่อย
จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
อย่างเราสองคนระหว่างพี่เต๋อกับพี่ใหม่เรากลัวใครมากที่สุด
โอ้
ๆเป็นคำถามที่น่าสนใจครับ
คิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้คิดว่าเราอยากพูดอะไรก็พูด
ก็ทั้งสองท่านเลยค่ะเพราะว่าหนูเคารพ
อ๋อ
อ่ะไม่งั้นจำแนกว่าพี่เต๋อน่ากลัวยัง
ทั้งสองท่าน
แบบไหนเออ
ไงพี่ใหม่แบบไหน
พี่ใหม่เขาอุ๊ย
เอาจริงเอาจริงป่ะ
เมาเลยลูกเมาเลย
ผมยังกลัวน้องใหม่เลย
อันนั้นรู้
ครับ
อันนั้นรู้
ครับผม
เอายังไงพี่เอาพี่ใหม่ก่อน
อ๋อพี่ใหม่เขาจะเป็นคนแบบว่า
เอาพูดความจริงลูก
ด่านแรกเราจะเจอพี่ใหม่ก่อน
พูดอยู่ อ่ะ
แต่ถ้าพี่ใหม่ พอเจอด่านพี่ใหม่เสร็จถ้าผ่านเข้าด่านพี่เต๋อแปลว่าเราเริ่มเราแปลว่าสถานการณ์นั้นเราเริ่มหนักแล้วแปลว่ามันร้ายแรง
ยังไงมันลองเล่า moment นะมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันสิ่งที่เราคิด
อ๋อเหมือนพี่ใหม่เขาจะพูดอีกรอบรอบแรกก่อนถ้าแบบว่าอ่ะแล้วพี่เต๋อก็จะมุมมองที่สองอ๋อหนูขอโทษค่ะ
ตะโกนทำไมอะลูกตะโกนทำไมที่โกรธพี่หรือเปล่า ไม่ได้โกรธพี่ใช่ไหม
แต่ตอนนี้พี่ใหม่เก่งมากเลยนะ
ใช่เหมือนแบบ
อยากรู้เขาจะพูดอะไร
เอออ่านต่อลูก
ไม่แบบเรื่องทั่วไปเลยค่ะแบบการทำตัวยังไงให้เหมาะสมและเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ
อ่า
ใช่ก็พี่ใหม่ก็จะหนึ่งรอบก่อนถ้าเข้ารอบสู่ด่านพี่เต๋อก็แสดงว่าอันนั้นต้องปรับปรุงจริงๆแล้วนะ
หนัก
มันเรื่องใหญ่แล้ว
มันไม่ได้แบบเล่นๆแล้วนะมันควรทำเลย
คือถ้าแบบพี่ ถ้าพี่เต๋อพูดแปลว่าพี่ปล่อยแล้วไงลูกทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
เล็บกรุ๊ป กรุ๊ปเกิดใหม่ขึ้นทุกวัน เพราะว่าดาวิกาขยันเล็บมากเล็บเล็บเล็บ
เหมือนไม่เข้าอุปมาแต่ว่าจริงๆนะเล็บกรุ๊ปคือเกิดขึ้นจริง
ใช
เอาเหรอ
ครับ
่
หนูชอบเล็บกรุ๊ป
ทำไมอ่ะ
เขาชอบเล็บกรุ๊ปเวลาที่เขาแบบ
ไม่ไหวแล้วไปเร็วดูแลกันเองแล้วกันปึ้งไป
ไม่ไหวแล้วแล้วออกระเบิด
ฮิวจิตใจฮิวจิตใจ
เลย
ก็คือใหม่เล็บ
ใช่ค่ะแต่มันเข้าง่ายง่ายพี่
เล็บไปจากกรุ๊ป
แล้วใครเอาเราเข้าอ่ะ
ครับ
หนูก็ไปอ้อนให้มันเอาหนูเข้า
พี่ใหม่ออกพี่ใหม่แบบ
จริง
ออกเอง
พาพี่เข้าหน่อย
พี่
เอาเอง
พาพี่เข้ากลุ่มหน่อย
หนูก็บอกว่าแบบหายโกรธแล้วเนี่ยมันจะ
โอ้ย
จริงๆตอนแรกเราตกใจมาตอนที่เขาเล็บกรุ๊ปออกไปอ่ะ
แรกๆหนูก็แบบ
มันชินแล้วมั้ง
อุ้ยครั้งแรกคือ
หนูก็ ตกใจมากหนูแบบ
ตกใจ
เฮ้ยหนูทำอะไรผิดมากๆหนูแบบรู้สึกผิดมากๆกับพี่ใหม่หนูขอโทษแล้วก็สักพักพี่ใหม่ก็ดีขึ้นเออเอาพี่เข้าหน่อย
แต่ว่าพอตอนวันที่ออกจากกรุ๊ปไปกับวันที่กลับเข้ามาบทสนทนาไม่มีอะไรคืบหน้าไปเลยฮะยังเป็นอันเดิม <laughs> ไม่มีใครกล้าคุยไม่มีใครกล้าพูด
ก็คือทุกคนกำลังช็อกน้ำกันอยู่
ใช่ฮะเงียบเงียบกรุ๊ปเงียบมาก
ชอบน้ำชอบน้ำค่ะ
แต่ว่าชินแล้วนะชินยังอ่ะอยู่กับ
อ่ะเราเป็นไงบ้างพี่ใหม่ น่ากลัวยังไงบ้างสำหรับเรา
ของหนู
<laughs> ไม่ถามโหด
หนูรู้สึกว่าก็ด้วยความพี่ใหม่ห่วงมากๆค่ะพี่ใหม่ก็จะพูดตรงๆเลยแต่ว่าพี่ใหม่พูดปุ๊บพี่ใหม่ก็จบเลยแล้วหนูก็จะแบบอ๋อโอเคหนูต้องปรับปรุงเพราะว่าถ้าหนูไม่ได้ผิดจริงๆพี่เขาคงจะไม่พูดค่ะก็ ปรับปรุง
แต่ใหม่พูดแล้วใหม่จบเลยไงแต่ว่าบางคนเขาจะไม่จบอารมณ์เขาก็จะไปต่อเนื่องแต่ใหม่คือแบบใหม่จบอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องปรับ
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆใหม่ อะไรนะไม่ได้ดั่งใจเพราะว่าสร้างซีนให้น้องเขาหรือว่าเราไม่ได้ดั่งใจจริง
คือบางทีอ่ะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ ว่ามันยิบย่อยเนาะอยู่ด้วยกันมันน้อยมันไม่ได้เรื่องใหญ่นะคะมันแบบบางเรื่องก็ใหญ่
อ่าฮะ
บางเรื่องก็ใหญ่เป็นแบบเรื่องที่แบบต้องประชุมทีมอะไรเงี้ยก็มีค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการ
ครับ
ปรับให้เด็กๆเรียนรู้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กๆที่เข้ามาในวงการอะค่ะมันจะมีทุกคนจะมีความเป็นตัวของตัวเองพอเข้ามาในองค์กรก็ต้องแบบรับรู้ว่าโอ้เดี๋ยวจะทำงานมันจะหนักนะต้องเจออะไรบ้างเคารพผู้ใหญ่นะเจอทุกฝ่ายนะไปกองถ่ายเนี่ย
อืม ครับ อืม
ไหว้ทุกคนทำตัวคือแค่แบบสมมติว่าหนูได้รับรู้ว่าน้องคนนี้เข้ากองแล้วเหมือน เหมือนถ้าลืมไหว้ใครหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะ approach เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าแบบ
อ๋อ
ครับ
เห็นว่าน้องหลุดพฤติกรรมไปเด็กอาจจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันคิด
แล้วเขาไม่ทันคิดอะไรเงี้ยหนูก็จะเข้าบอกเลยว่าลูกอันนี้แบบนี้นี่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 อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเขาเลยคือเราก็อยากจะให้น้องอ่ะเป็นทั้งเบื้องหน้าที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นเบื้องหลังที่พี่ๆทีมงานเบื้องหลังรักหมายถึงว่าทั้งทีมไฟทีมทุกทีมเลยทีมตากล้องอ่ะ อยากให้ทุกคนรักอยากให้เขาเป็นนักแสดงมันไม่ได้อยากให้เขาเป็นแบบ คืออยากให้โตไปแล้วไปทำงานเป็นตากล้องได้
ครับ ไม่
โอ้ยแต่ว่า
อยากไปเป็นแบบอยู่กับพี่ๆได้
พี่เขาแบบสอนตั้งแต่แรกเลยค่ะตั้งแต่กระบวนการเริ่มแรกที่เขาก็จะให้ไปดูสมมติเราไม่มีคิวเราก็ ไปดูกองว่าใครพี่เขาทำงานยังไง
ใช่ ลองให้เขาไปเป็นสวรรค์อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ครับ
พี่เต๋อด้วยความที่เราอยู่ในกองอยากถามว่า moment เคมีของน้องเป็นยังไงบ้าง
น่ารักครับเป็น
มันเกิดขึ้นตอนไหนที่รู้สึกว่า
คือจริงๆคู่นี้เขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากครับคือตั้งแต่ช่วงแรกๆมันมีช่วง moment ที่แบบ เหมือนถ้าเขาไม่จับมือกันไว้มันก็จะไปไม่รอดครับมันถึงขั้นที่บอกว่าผมกับน้องใหม่คุยกันว่าจะเลิกโปรเจกต์ทีนี้เรื่องจริงคือแบบเหมือนอีกประมาณ
ใช่ ตอนนั้นถ่ายไพลอตแล้วด้วยอะค่ะแล้วก็จะเริ่มทำ
อีก2 อาทิตย์จะเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรากำลังจะต้องลงเงินจำนวนมหาศาลมากเพื่อสร้างโปรเจกต์นี้แต่ว่าเรายังรู้สึกไม่ได้มั่นใจในเด็ก2คนนี้มากเท่ากับที่เราคิดเหมือนแบบเป้าหมายยังไม่แน่ใจเป้าหมายเขาเป็นเป้าหมายเดียวกับเราหรือเปล่าก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ย ไหวไหมเนี่ยมันแบบมันไม่รู้ว่าเขาจะเติบโตไปแบบเป็นแบบที่เราต้องการแบบที่เราคิดแล้วก็ตัวเขาเองก็มีความปรารถนาที่ไปถึงจุดเดียวกันหรือเปล่า ก็เลยมานั่งคุยกันนะพอคุยกันแล้วก็ณวันนั้นนะมันมีเมจิกบางอย่างเกิดขึ้นคือพอมองไปเราได้เห็นว่าสองคนนี้เขาเป็นทีมเดียวกันจริงๆแล้วเขาก็แบบ เขามีความรักและปรารถนาดีต่อกันพอบอกเขาไปว่ามีความคิดจะเลิกโปรเจกต์เนี่ยเขาไม่มีการโทษกันเลยเขาแบบเหมือนแบบไม่ความผิดเธออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่เขาแบบเหมือนแบบเขาเข้าใจสถานการณ์แล้วเหมือนแบบกอดคอร้องไห้กันนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มาแล้วหมายถึงว่าเป้าหมายของเขากับเป้าหมายของเราเป็นอันเดียวกันแล้วเขาก็แบบเหมือนเขารักกันแล้วก็เป็นสองคนที่ปรารถนาดีต่อกันครับ
อย่างเราสองคนได้รับรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหมว่า moment โปรเจกต์ไอ้ moment มันไม่ขึ้นเคมีมันยังไม่มาที่เกิดขึ้นเมื่อกี้
ค่ะ
เรารับรู้ไหมว่ามันยังไม่เกิด
รับรู้ค่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนเราก็ทำงานมาเรื่อยๆตั้งแต่แรกแล้วเราก็เหมือนแบบพยายามคุยกันพยายามปรับกันเรื่อยๆค่ะแล้วพอมาถึงวันนั้นที่พี่เขาเรียกประชุมคือมันแบบเข้าใจทุกคนมากๆเข้าใจพี่ๆด้วยอะค่ะว่าทำไมสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้น
มันต้องทำยังไงเพื่อให้รู้สึกว่าให้มันมีเคมีตามที่เขาต้องการเพราะว่า
ให้เขามั่นใจ
เปิดใจ
ถ้าทำไม่ได้เขาก็จะยุบโปรเจกต์
ค่ะก็คือเปิดใจจริงๆแบบที่พี่ใหม่บอกคือ
หนูเรียกมาเปิดใจเลยแล้วก็บอกเลยว่าไม่ชอบกันและกันอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นมาบ้างคือตอน
ใช่ คุยกัน
คุยกันตรงๆไปเลย
ที่พี่ไม่เห็นใช่แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตรงกันมาตลอดหลังจากนี้เขาก็คือแบบ
ตรงอย่างเดียวเลย
อยู่ดีก็ชอบเหรอ
หลัง
เขาก็ตรงอย่างเดียวเลย
หลังๆตรงไป
คือหลังๆตรงมากคือก็ตรงมากคือแบบว่าเอาอย่างนี้ก็เลยแบบไม่รู้เคมีที่ออกมามันเป็นเคมีอะไรนะตอนนี้
หลังๆตรงมาก
ก็แล้วแต่เลยละ กันค่ะมันคือมันก็รู้กันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะอย่างใน ClaireBell ลูกเราจะได้เจอแบบ มวลไหน ของการได้รับรู้
อย่าง
ความสัมพันธ์นี้
โอ้
เรียกว่าร้อนถ้าจะพูดว่าร้อนแรงได้ไหมคะ
โอ้
หนูพูดแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวหนู
โอ้ยตอนไปเช็คเทปหนูบอกว่าไหวไหมลูกเมเบิลบอกหนูไม่ติดค่ะ
เออ
จริงเหรอจริงเหรอลูกเอา
ไม่ติดค่ะ
ถ้าซีนเนี้ยเอาออกไหมพี่ว่าเอาออกเถอะ
ครับ
หนูไม่ติดค่ะ
หนูเอาได้หมด
หนูไม่ติด
หนู
เลย
สองคนยก
พร้อมค่ะ
พี่บอลก็แบบเออ
มัน
หนู
หนูอะโอเคหนูได้หมดเลยถามน้องแป้งดีกว่า
เออใช่ใช่หนูบอกแป้งติดไหม
แล้วก็แบบแล้วแต่ หนูก็ตามพี่บอลค่ะไม่ติด
เออ
เอ้ย
เพราะว่าบรรยากาศใดๆสมความที่แบบผู้จัดเขาทุ่มเทเนาะ
ใช่มันเป็นงานอาร์ต
สร้าง งานอาร์ตรังสรรค์คุกนู่นนี่นั่นมา ทุ่มสุดตัวเนาะใหม่เนาะ
สุดตัว
สุด
เออ
ใหม่ทุ่มสุดตัวแล้วเราก็เราถือว่าเราได้อยากจะสร้างสิ่งที่
สุดๆจริง
แบบไม่เคยมีมาก่อนให้ทุกคนได้ลองดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
อืม ครับ
เต็มที่แล้วค่ะ
ในส่วนของบทคนก็คาดหวังเหมือนกันเพราะเต๋อเป็นคนเขียน
อ๋อครับ
เราต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆมาบ้าง
อะไรนะครับ
ต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆและให้น้องๆเสิร์ฟอะไรให้คนดู
ก็คือจริงๆแล้ว ตอนแรกผมก็เหมือนแบบผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์การเขียนบท girl love มาก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว girl love อะสิ่งหนึ่งที่มันแบบมันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาคือสุดท้ายมันเป็นเรื่องของความรักครับมันเป็นสองคนที่เขามีความรักต่อกันผมก็เลยใช้เรื่องความรักเนี่ยเป็นจุดนำแล้วก็เอาความ ประเด็นต่างๆเอาเนื้อเรื่องความเข้มข้นต่างสอดแทรกเข้าไปครับแล้วก็ให้ความรักของสองคนเป็นตัวนำไปครับก็เลยมันเป็นที่มาของการตั้งชื่อเรื่องว่า ClaireBell ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงคือแคลร์กับเบลครับก็เลย ก็ใช้ประสบการณ์การเขียนบทขึ้นมาก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะก็คือผมก็ทำมาแต่หนังอะไรเงี้ยก็ คนที่เห็นก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความแปลกตานิดนึงเพราะว่าเราก็อยากจะให้แบบได้ feeling ของความเป็นภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับ
แปลกตา แต่เข้าไปดูวันนี้ก็จะทรงเหมือนดูหนัง
ใช่ครับมัน
จะเป็นเหมือนหนัง
ใช่ครับ
ใช่เราถ่ายมาในแบบหนังอยากให้ on ลงทุก EP เลยอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แฟนคลับจ๋า
แต่ไม่มีเงิน
รักกันเยอะ
<laughs> แต่ไม่มีเงิน
แฟนคลับจ๋า
ครับ
ๆแฟนคลับจ๋า support กันเยอะๆเราจะได้ไปดูในโรงเดี๋ยวแม่เคลียร์คิวสองคนนี้ให้มาดูด้วยเลย
ครับ ใช่ ใช่ อ่าโอเค
อ่ะให้น้องๆฝาก
ค่ะ ฝากเลยค่ะฝาก
ค่ะฝากด้วยนะคะ ClaireBell คลั่ง/รัก/นักโทษค่ะมาลุ้นกันว่าความรักระหว่างแคร์กับเบลนะคะในสถานที่ที่ดูไม่มีเขาเรียกอะไรนะคะไม่มีความหวัง
ว่า
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถติดตามนะคะ ClaireBell คลั่ง/รัก/นักโทษนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน 31 ค่ะ แล้วก็ YouTube My Media Production และก็มีเวอร์ชัน uncut นะคะที่ M1D ค่ะ
มีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมคะลูก
ค่ะเรียกว่าจะพีคทุก EP แน่นอนฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
insert ค่ะ insert ก็คือต้องดูให้ครบทุกกล้อง